และนี่ก็คือสิ่งที่เรา ไม่เคยมีมาก่อน มันคืออะไร ทายมาสิ ใครรู้จักก็คงจะรู้เลย ว่ามันคือการ์ตูน เก้าสิบ นั่นคือเบเบด นี่คือเบเบด เราจะมารีวิว คือฉลามช้างเอก เอาไปแล้ว ไปแล้วครับ ภาพเบลอหน่อยนะครับ หมุนหมุนใสๆอยู่ตรงนั้นนะครับเบเบดนะ โอ้ <laughs> ขี้ฝุ่นติดกล้องนะครับ มันก็เลยเบลอหน่อย ฉลามนะ ช้างเอก ช้างเอก ตายยังไงยังไม่ตายอีก โอ้ ดับละ โอ้ย ไอพวกขี้ฝุ่นอยู่ตรงนี้ดิอืม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย